เฟิร์นก็สังเกตว่าแต่ละต้นเนี่ยก็มีลักษณะใบแตกต่างกัน บางต้นก็มีใบเล็กใบใหญ่ มีขนาดหนาบางไม่เท่ากัน แล้วก็บางต้นก็มีใบที่ยาวแล้วก็แหลมค่ะเฟิร์นอยากรู้ว่าทำไมถึงมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันเลยอะคะเฟิร์นยังเคยเห็นอีกว่าใบจากอะค่ะที่แห้งแล้วเนี่ยสามารถไปทำหลังคามุงจากได้ทำไมใบไม้ที่แห้งแล้วถึงสามารถกันลมกันแดดกันฝนได้อะคะแทนที่มันจะเสื่อมสภาพ คุณผู้ชมคิดเหมือนกันหรือเปล่าคะว่านอกจากใบไม้จะทำหน้าที่สังเคราะห์แสงและผลิตอาหารเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆแล้วเนี่ยเรายังสามารถใช้ประโยชน์อื่นๆจากใบไม้ได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นการนำใบบัวมาห่ออาหารหรือล่าสุดนะคะที่ชุมชนบ้านนาสีเทียนและบ้านนาห้วยอ้อยที่จังหวัดเลยก็มีการผลิตจานจากใบไม้ค่ะเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมและนอกจากนี้นะคะเรายังสามารถนำใบไม้มารับประทานและใช้เป็นยารักษาโรคได้อีกด้วยค่ะใบไม้จะมีประโยชน์กับเรายังไงและจะสามารถทำอะไรได้บ้างใครอยากรู้ไปหาคำตอบกันค่ะ วันนี้จึงมาที่พิพิธภัณฑ์พระราม 9 ค่ะเพราะที่นี่นอกจากจะมีนิทรรศการภูมินิเวศประเทศไทยที่มีความรู้เกี่ยวกับพื้นป่าต่างๆแล้วก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นป่าให้เราได้มาเรียนรู้เรื่องพันไม้ต่างๆได้ รวมทั้งวันนี้ยังได้มาพูดคุยกับนักวิชาการด้านธรรมชาติวิทยาที่จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับใบไม้ที่คุณผู้ชมอาจไม่เคยรู้อีกด้วยค่ะ พี่ชายสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชายคะวันนี้เฟิร์นเนี่ยมีคำถามเยอะแยะมากมายเลย
ส่วนประกอบหลักๆของใบไม้ก็จะมีส่วนที่เรียกว่าตัวใบ
ตัวใบค่ะ
แล้วก็ก้านใบ
ก้านใบค่ะ
ทีนี้พอในตัวใบเนี่ยเขาก็เรียกอย่างเช่นด้านล่างเนี้ยที่ติดกับก้านใบก็เรียกฐานใบ
ฐานใบ
อ่าครับ
คือตรงไหนคะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่ติดกับก้านตรงเนี้ยครับ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็อันนี้ขอบใบ ขอบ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 ส่วนด้านนี้เขาก็เรียกปลายใบ
ค่ะ ปลายใบ
ครับตัวใบเนี่ยครับ
ค่ะ
มันก็จะมีส่วนประกอบอื่นๆเช่น เส้นใบ
ที่เราเห็นแบบเล็กๆเล็กๆเป็นฝอยๆเส้นๆใช่ไหมคะ
เป็นเส้นๆครับเป็นเส้นๆครับ
ค่ะ
เส้นใบก็ภายในก็จะมีพวกเซลล์พวก สำหรับลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารนะครับอยู่ภายในอันนี้คือส่วนประกอบหลักคร่าวๆทีนี้ในตัวใบมันก็จะมีอีกก็คืออย่างเขียวๆที่เราเห็นก็คือคลอโรฟิลล์ใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเม็ดสีที่อยู่ข้างในนะครับ ถ้าเรา ตัดเพื่อส่องกล้องดูขยายดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะมีเป็นชั้นต่างๆนะครับตั้งแต่ชั้นเคลือบผิวคิวติเคิลอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลงไปก็เป็นมีโซฟิลเป็น
ค่ะ ค่ะ
spongy อะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าเราส่องดูเราจะเห็นรายละเอียดข้างในอีก
ค่ะ แต่ว่าอย่างเงี้ยเราไม่สามารถมองเห็นได้ใช่ไหมต้องใช้กล้อง
ด้วยตาเปล่าเรามองเห็นเรามองไม่เห็นครับเรา
เราก็มองได้แค่ตรงรากใบฐานใบแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ฐานใบ
ต่างๆแต่ว่าข้างในเรามองไม่เห็น
ข้างในมองไม่เห็นครับต้องส่องดูส่องกล้องขยะจุลทรรศน์ขยายดูครับ
ค่ะ ในใบไม้หนึ่งใบนะคะก็จะประกอบด้วยฐานใบนะคะขอบใบจะอยู่บริเวณนี้แล้วก็ปลายใบ
ปลายใบครับ
จะเป็นตรงที่แหลมๆนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีเส้นใบที่เราจะเห็นข้างในเป็นเล็กๆเล็กๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
ก้านใบ
นี่ค่ะก้านใบค่ะถ้าสมมติว่าเราเปรียบเทียบใบไม้เป็นอวัยวะค่ะจะเรียกได้ว่าเป็นอวัยวะที่ช่วยหายใจได้หรือเปล่าคะ
ครับ ไอ้เรื่องการหายใจเนี่ยเรา ก็คือการ แลกเปลี่ยนก๊าซใช่ไหมครับนำก๊าซเข้าปล่อยก๊าซออกซึ่งใบไม้มันก็ทำหน้าที่นั้น
ค่ะ ค่ะ
มันจะต่างกับมนุษย์มนุษย์เราก็เอาออกซิเจนเข้าเอาคาร์บอนออก
คาร์บอนออก
แต่ ใบไม้เนี่ยใบพืชเนี่ยก็จะเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปผลิตมีผลผลิตเป็นน้ำตาลเป็นน้ำเป็นออกซิเจนแล้วก็พอได้ออกซิเจนก็
ค่ะ
ปล่อยออกซิเจนออกมา
ช่วงการค้นพบ
ลักษณะของใบไม้ ใบเดี่ยวหมายถึงใบที่มีเพียงใบเดียวติดกับก้านที่แตกออกจากกิ่งหรือลำต้นเช่นใบมะม่วงกล้วยแต่ยังมีใบเดี่ยวบางชนิดที่ขอบใบเว้าเข้าไปมากทำให้ดูคล้ายเป็นใบประกอบเช่นใบมะละกอใบมันสำปะหลัง ใบประกอบหมายถึงใบที่มีใบย่อยตั้งแต่2ใบอยู่ติดกับก้านใบ1ก้านแต่ละใบของใบประกอบเรียกใบย่อย ก้านใบย่อยเรียกเพทิโอลู ส่วนก้านใบใหญ่ที่อยู่ระหว่างช่วงก้านใบย่อยเรียกคาริส ใบประกอบแยกย่อยได้2แบบ ใบประกอบแบบฝ่ามือหรือแบบนิ้วมือใบย่อยแต่ละใบจะแยกออกจากก้านใบที่จุดรวมเดียวกันโดยจะมีใบย่อยตั้งแต่2ใบเช่นมะขามเทศ ใบย่อย3ใบเช่นยางพาราถั่ว ใบย่อย4ใบเช่น ใบนุ่นหนวดหมึก ใบประกอบแบบขนนก ใบย่อยแต่ละใบแยกออกจากก้านสองข้างของแกนกลางคล้ายขนนก ถ้าปลายสุดของใบจะเป็นใบย่อยเพียงใบเดียว เรียก แบบขนนกคี่ เช่น กุหลาบ อัญชัน ก้ามปู ถ้าสุดปลายใบมีสองใบ เรียก แบบขนนกคู่ เช่น มะขาม ขี้เหล็ก แคบ้าน ใบประกอบแบบขนนกอาจแบ่งย่อยได้อีกคือ ใบประกอบแบบขนนกชั้นเดียว เป็นใบประกอบที่มีใบย่อยแยกออกจากแกนกลางเพียงครั้งเดียว เช่น กุหลาบ มะขาม ขี้เหล็ก ใบประกอบแบบขนนกสองชั้น เป็นใบประกอบแบบขนนกที่แยกออกจากก้านเป็นครั้งที่สอง จึงมีใบย่อย เช่น จามจุรี หางนกยูง ใบประกอบแบบขนนกสามชั้น เป็นใบประกอบแบบขนนกที่แตกแขนงออกจากก้านเป็นครั้งที่สามจึงมีใบย่อย เช่น ปีบ มะรุม พี่ชายคะคือในนี้เนี่ยแบบมีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลย แล้วเฟิร์นก็สังเกตว่าแต่ละต้นเนี่ยก็มีลักษณะใบแตกต่างกัน บางต้นก็มีใบเล็กใบใหญ่ มีขนาดหนาบางไม่เท่ากัน แล้วก็บางต้นก็มีใบที่ยาวแล้วก็แหลมอะค่ะเฟิร์นอยากรู้ว่าทำไมถึงมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันเลยอะคะ
คือในความเป็นจริงพืชแต่ละชนิด มีความต้องการปัจจัย ในการดำรงชีพที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแต่ละชนิดก็พยายามปรับตัว
ค่ะ
ปรับโครงสร้างของตัวเองเพื่อให้เหมาะกับปัจจัยที่ตัวเองต้องการมากที่สุดนะครับ
อืม
อย่างเรื่องของใบ มันก็มีผลต่อปัจจัยเรื่องแสงเรื่องอุณหภูมิ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องปรับโครงสร้าง
อ๋อ ค่ะ
ให้เหมาะกับปัจจัยที่พืชต้องการนะครับ
ค่ะ
อย่างต้นนี้นะครับ
ค่ะ
ต้นนี้จะเห็นว่าใบมัน เรียวๆยาวๆนะครับเพราะ
เรียวๆยาวๆแล้วก็บาง
แล้วก็ บางๆนะครับ คือใบมันก็ไม่ใหญ่มากใช่ไหมครับในขณะที่
ๆค่ะ
ด้านนู้น ต้นกระเพาะจะเห็นว่าใบมันลักษณะใหญ่
ค่ะ ใหญ่ ค่ะ
ยาวนะครับ นั่นก็คือว่าถ้าเรามองที่ด้วยปัจจัยของแสงก่อนนะครับ
ค่ะ
ใบใหญ่ ก็ต้องการแสงเยอะ
อ๋อค่ะ
คือพวกที่ใบใหญ่คือกลุ่มที่อยู่ พื้นล่างในที่ที่อาจจะลำไรที่แสงน้อย
อ
เพราะฉะนั้นมันต้องมีขนาดใบที่ให้ใหญ่เพื่อที่ต้องการรับแสงให้ได้มากนะอันนี้พูดเรื่องแสงอย่างเดียวนะครับ
ืม ค่ะ อ่าแล้วแสดงว่าใบเนี้ย
ในขณะที่ไอ้ ต้นที่ใบเล็กๆเนี่ยโดยปกติมันจะเป็นไม้ที่ อยู่สูงๆนะครับ เพราะฉะนั้นพออยู่สูงเนี่ยโอกาสที่มันได้รับแสงมากได้รับแสงได้รับอุณหภูมิเยอะกว่า
มันก็จะเยอะกว่า
หรือแม้แต่รูปร่างที่แตกต่างกัน มันก็รูปร่างแต่ละชนิดมันก็มีผล
ค่ะ
นะครับ อย่างไอ้ใบเรียวๆยาวๆเนี่ยมันก็มีผลในเรื่องปัจจัยของลมที่พัดผ่านได้ง่ายกว่า ในขณะที่ใบกลมๆเนี่ยมันก็โดนลมเยอะกว่าอะไรเงี้ยครับ
อื ม ต้นไม้เนี่ยทำไมต้องผลัดใบทำไมต้องมีการแบบร่วงหล่นมันมีอายุของมันไหมคะ
อย่าง ต้นไม้จริงๆนะครับ อย่างใบของมันเนี่ยมันก็จะมี วงรอบในการที่จะผลัดใบแล้วก็แตกใบใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้เราอาจจะย้อนไปดูก่อนว่า ไอการผลัดใบนั้นจะมีอยู่ประมาณ 2-3 แบบก็คือบางต้นเนี่ยผลัดใบหมดเลย พอถึงฤดูหนึ่ง
ก็คือ ไม่เหลือเลย
ร่วงหมดเลย
ค่ะ
โกลนไปเลย
อืม
ในขณะที่บางต้นก็ค่อยๆ ค่อยๆทิ้งใบแก่ร่วงหล่นไปทีนี้
ค่ะ
ถ้าจะนับอายุที่แน่นอนจริงๆ ไอ้กลุ่มที่ ผลัดใบเป็นฤดูอย่างเช่นในป่าเต็งรังนะครับ
ค่ะ
อย่างต้นเต็งต้นรังอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็คือ ในช่วงฤดู แล้งปลายหนาวเข้าแล้งมันก็เริ่มผลัดใบเพราะว่าเป็นขาดน้ำไอ้แบบค่อยๆผลัดใบนั้นก็จะมีอีกประมาณ2แบบก็คือ
อืม
ไอ้แบบแรกก็คือ ใบ ที่แก่มันก็จะร่วงพร้อมๆกันแต่มันก็ไม่หมดทั้งต้น
อื ม ค่ะ
กับ อีกแบบหนึ่งก็คือค่อยๆทิ้งทีละใบ2ใบไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ไอ้พวกนี้ การทิ้งใบมันก็หนึ่ง ใบไม้มันก็คืออวัยวะนะครับ
ค่ะ
ครับ มันก็ทำงาน มันออกใบอ่อนมา ใบแก่ทำงานไปทำงานไปมันก็เสื่อมถอยไปตามกาลเวลามันก็ต้องเปลี่ยนเพื่อเอาใบใหม่ที่ทำหน้าที่ที่ดีกว่า
ค่ะ อืม
ออกมานั่นก็คือเป็นการค่อยๆทิ้งใบเมื่อไม่มีน้ำมันก็ต้อง
ค่ะ
ทิ้งใบไปเพื่อ
อ๋อ
รักษาไม่ให้ต้นสูญเสียน้ำเพราะถ้ามันสูญเสียน้ำมากมันก็จะตายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในใบแก่ๆมันก็จะมีการสะสมพวกสารต่างๆที่พืชไม่ต้องการเป็นสารพิษอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
พอถึงเวลามันก็ปลดปล่อยออกไปกับใบที่ร่วงนี้ด้วยเหมือนกันครับ
อ๋อ ก็แปลว่า คือใบไม้ทุกใบก็จะสะสม
ใช่ครับสะสมไอสารที่ว่าเนี่ยมันอาจจะ
พวกสารพิษอยู่แล้ว
เป็นสารพิษของพืช แต่บางทีมันอาจจะเป็นสารที่เราต้องการอันนี้ก็แล้วแต่ครับแต่ว่ามันก็สะสมไป
อ๋อค่ะ พี่ชายคะคือเฟิร์นสงสัยอะค่ะว่าทำไม ใบไม้ถึงมีการเปลี่ยนสีอะคะ
การเปลี่ยนสีของใบไม้นะครับถ้าเราจะสังเกต นะครับจะเห็นว่า ใบไม้จะเริ่มเปลี่ยนสีก่อนที่จะทิ้งใบ
ค่ะ
นั่นก็คือว่าช่วงที่เริ่มเปลี่ยนสีเนี่ย การทำงานของ ของใบไม้เนี่ยเริ่มจะหยุดทำงานแล้ว
อืม
นั่นก็คือว่าการสังเคราะห์แสงก็เริ่มจะหยุดแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเริ่มจะไม่มีการสังเคราะห์แสงไอตัวคลอโรฟิลล์นะครับ
ค่ะ
มันก็จะถูกดึงไปนั่นก็คือมันไม่จำเป็นต้องใช้คลอโรฟิลล์ในการสังเคราะห์แสงพอ
อ๋อ
คลอโรฟิลล์มันหายไป
ค่ะ
ปุ๊บเนี่ยไอสีอื่นๆนะครับมันก็ปรากฏเด่นชัดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงนะครับ
อืม ค่ะ
นั่นก็คือว่าทำไม ใบไม้มันถึงเปลี่ยนสีนะครับทีนี้พอเหลืองเป็นแดงเสร็จแล้วมันก็ค่อยร่วงลงไป
อืม
พอร่วงอยู่บนพื้นนานไปนานไปมันก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล
ค่ะ
นั่นคือใบไม้แห้งโดยสมบูรณ์ครับผม
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยค่ะที่บอกว่าพอคลอโรฟิลล์มันหายไปมันไม่สังเคราะห์แสงแล้วอย่างเงี้ย สีที่เราเห็นเป็นสีแดงหรือสีเหลืองเนี่ยมันมาจากไหนมันมีสารอะไรข้างในนั้นคะ
อ๋อครับคือจริงๆในใบไม้เนี่ยครับมันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าคือพวกรงควัตถุ ที่ช่วยในการสังเคราะห์แสงก็คือช่วยในการดูดคลื่นแสงไว้นะครับมันก็จะมีตั้งแต่สีเขียว
ค่ะ อืม
สีเหลืองสีแดงสีม่วง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งไอ้รงควัตถุเหล่านี้นะครับมันก็จะอยู่ใน ใบไม้นี่แหละครับแต่ด้วย
คืออยู่ในนั้นอยู่แล้วเหรอคะ
ใช่ครับแต่ด้วยเหตุที่ ไอตัวคลอโรฟิลล์ที่เป็นสีเขียวมันเยอะมันก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นสีเหลืองสีแดง
อ๋อค่ะ
ที่โดนบดบังอยู่ข้างในครับแต่ในบางชนิดเราจะเห็นว่าใบมันออกจาก
อืม
สีแดงมั่งสี เหลืองสีม่วงซึ่งอันนั้นก็คือไอ้รงควัตถุเหล่านั้นนะครับมันเด่นกว่าคลอโรฟิลล์สีเขียวครับ
ค่ะ อืม การที่ใบไม้มีการเปลี่ยนสีนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่ใบไม้กำลังจะผลัดใบนั่นเองค่ะเหตุผลก็คือพอใบไม้กำลังจะผลัดใบก็เลยไม่มีการสังเคราะห์แสงพอไม่มีการสังเคราะห์แสงก็เลยไม่มีสารคลอโรฟิลล์ที่เป็นสีเขียวทำให้เราเห็นสีเหลืองสีส้มหรือสีแดงนั่นเองค่ะ
ช่วงการค้นพบ
แค่เพียงใบไม้เปลี่ยนสีก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีจึงถือเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่เหล่านักท่องเที่ยวตั้งตารอคอย สำหรับประเทศไทย อุทยานแห่งชาติภูกระดึง คือแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถชมเมเปิลสีแดงสด และใบที่ร่วงหล่นจากต้นสู่ลงพื้นดิน อย่างสวยงามได้ในช่วงธันวาคม ถึงต้นกุมภาพันธ์ สำหรับประเทศเกาหลีใต้ เกาะนามิ ในฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ก็จะมีต้นแปะก๊วยที่ตั้งเรียงรายอยู่ตามทางเดิน จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสด ผสานสีสันของต้นเมเปิลหลากพันธุ์ที่กระจายอยู่ทั่วทั้งเกาะ นอกจากนั้นแหล่งเที่ยวชมของใบไม้ที่เปลี่ยนสี ยังมีอยู่ที่อุทยานย่าติง เต้าเฉิน ประเทศจีน และนี่คือส่วนหนึ่งของเรื่องราวใบไม้ที่สามารถสร้างความสุขให้กับผู้คนได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ เมื่อกี้ก็ได้พูดถึงเรื่องส่วนประกอบของใบไม้แล้วนะคะ และตอนนี้พี่ชายก็จะพาเฟิร์นมาทำการทดลองค่ะ พี่ชายคะ กิจกรรมนี้ชื่อว่าอะไรคะ
กิจกรรมนี้เรียกว่ากิจกรรมดูเส้นใบไม้ครับ
แล้วกิจกรรมนี้ทำยังไงอะคะ
กิจกรรมนี้นะครับก็ไปเลือกใบไม้มานะครับแล้วก็มาทำการ คือถ้าเราเห็นแบบนี้ เราจะดูพวกเส้นใบมันก็ไม่ค่อยชัดเจนนะเพราะว่ามันจะมีพวก
ค่ะ
คลอโรฟิลพวกอะไรอยู่เต็มไปเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาพวก ของเหล่านี้ครับพวกคลอโรฟิลพวกอะไรเนี้ยออกนะครับ
เอาออก
เอาออก
ยังไงคะ
เอาออกก็คือพี่ก็มีวิธีก็คือเอาไปนะครับ
อ๋อ
ขยี้
มาล้างอย่างนี้เหรอคะ
นะครับ ก็คือถ้าล้างอย่างนี้มันไม่ออกครับต้องค่อยๆข้ยี้แต่ต้องไม่แรงมากนะครับก็ค่อยๆขยี้
ต้องขยี
เนี่ยขยี้ไปหน่อยหนึ่งมันก็เริ่มสีเขียวเริ่มออกแล้วครับเริ่มเห็นใสๆนะครับ
เฟิร์นขอลองจับ นี่นะคะสีเขียวก็เริ่มหลุดออกแล้วนะคะ
ครับ
จากการขยี้
นะครับ ครับครับอันนี้เดี๋ยวขยี้ต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ
แต่ก็ต้องขยี้จนมันออกหมด
ขยี้จนออกหมดนะครับทีนี้ พอดีพี่ เตรียมที่พี่ขยี้เตรียมไว้แล้ว
ค่ะ
เนี่ยครับมันก็จะใส
อย่างนี้เนี่ยคนดูที่ดูอยู่ทางบ้านก็สามารถทำเองได้
สามารถทำได้สามารถทำเองได้ครับก็มันจะใสประมาณนี้ครับใสมาก
ค่ะ
ทีนี้ เมื่อเราได้ใบที่มันใสอย่างนี้แล้วนะครับ เราจะใช้ใบใสนี้เลยก็ได้หรือถ้าจะให้สวย เราอาจจะย้อมสีแบบนี้ครับ
อืม
ย้อมสีถ้าเราย้อมสีเนี่ยเราจะเห็นเส้นชัดเจนขึ้น นะครับ
ค่ะ
อันนี้เมื่อเราย้อมสีแล้วเราอาจจะ นำไปทำเป็นการ์ดก็ได้
อืม
อันนี้เอาไปเผื่อ
ตกแต่งก็ได้ใช่ไหมคะ
ตกแต่งได้นะครับนำไปทำเป็นการ์ดเนี่ยครับก็เอาไปตกแต่งนะครับ
อ๋อแล้วก็ตกแต่ง
ก็จะได้นะครับ
นี่นะคะ
ตามที่ต้องการนะครับสวยด้วยแล้วจะเห็นเส้นลายใบไม้ชัดเจนครับผ่มครับ
สวยงามมาก ใช ก็ใครที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ ถ้าอยากทำเอง นอกจากจะมีสีแดงแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากได้สีเหลืองสีเขียว
ก็มี
เราก็สามารถใส่สีเข้าไปเองได้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ โดยใช้สีผสมอาหารนะครับใช้ได้ครับ
ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ นอกจากจะสนุกแล้วเนี่ย ยังทำให้เราสามารถเรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้อีกด้วย เพราะว่าทำให้เราเนี่ยได้เห็นเส้นใบของใบไม้ได้อย่างชัดเจนขึ้นค่ะ พี่ชัยคะงั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบเรื่องใบไม้กันต่อเลยดีกว่าค่ะ พี่ชายคะใบไม้เนี่ยนอกจากจะเป็นสมุนไพรยารักษาโรคหรือว่าจะนำไปประกอบอาหารคนยังเคยเห็นอีกว่าใบจากอะค่ะที่แห้งแล้วเนี่ยสามารถไปทำหลังคามุงจากได้ทำไมใบไม้ที่แห้งแล้วถึงสามารถกันลมกันแดดกันฝนได้อะคะแทนที่มันจะเสื่อมสภาพ
อย่างพวกใบไม้ใบแก่ใช่ไหมครับก็คือ
ค่ะ
ภายในใบของมันไอ้พวก ระบบท่อลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารพวกเซลล์ภายในนะครับ
ค่ะ
มีการสะสม ของสารทำให้เซลล์มีความแข็งแรงขึ้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอใบที่แก่ที่มันร่วงไปเนี่ยก็คือใบที่มันจะแข็งแรงขึ้นกว่าใบที่มันอ่อนมากเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาไปทำเป็นจากสำหรับมุงหลังคามันก็ มีความคงทน
อืม
นะครับ อย่างเช่น ทางเหนือเขาจะไปเก็บใบตองตึงนะครับ
ค่ะ ใบตองตึง
ใบตองตึงเขาเรียกใบตองตึงทางเหนือก็คือเก็บใบที่มันร่วงมา
ค่ะ
พอถึงฤดูมันร่วงใช่ไหมเขาก็ไปเก็บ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 นะครับแล้วก็เอามาทำเป็นตับเป็นจากเพื่อมุงหลังคาซึ่งกันฝนกันแดดกันฝนได้
อ๋อ
นะครับก็คือที่ต้องใช้ใบแก่ก็คือมันมีความคงทนกว่านะครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างทางแถบทางใต้ทางตะวันออกนะครับที่อยู่ตามชายริมฝั่งซึ่ง
ค่ะ
ก็จะมีต้นจากนะครับ ต้นจากก็เอาใบมันเอาใบแก่ๆมันมานะครับก็มาทำเป็นเย็บเป็นตับจากได้หรือถ้าทางใต้ตั้งแต่ตรังไปจน
ค่ะ
ตรังพัทลุงไปถึงนราธิวาสก็จะมีต้นสาคู
ค่ะ ต้นสาคู
ครับเคยกินไหมครับสาคู
เคยกินสาคูแท้ๆเลยค่ะอร่อย
ครับคือใบของมันใบสาคูก็เอามาทำจากได้เหมือนกันทางนู้นเขาก็เอาใบสาคูมาเย็บเป็นจากได้เหมือนกันหรือทาง
อื ม
แถบขึ้นมาหน่อยทางอีสานทางอะไรที่มีหญ้าคา
ค่ะ หญ้าคา
ก็ไปตัดใบมันมา
ที่ ที่ใบมันยาว
ใช่ใช่ครับก็ไปตัดใบมาแล้วก็มาเย็บมาผูกมุงเป็นหญ้าคา
ๆค่ะ
นะครับก็คือแต่ละที่ก็จะนำใบไม้ที่ตัวเองมีนะครับมีเยอะๆนะครับมาใช้ประโยชืน์
อ ม
ได้
พี่ชายคะนอกจากใบไม้จะสังเคราะห์แสงแล้วก็ให้ออกซิเจนแล้วเนี่ยใบไม้ยังมีประโยชน์อื่นๆอีกไหมคะ
มีครับจริงๆแล้วใบไม้นี่มีประโยชน์เยอะเลยก็คือ
ค่ะ
นอกจากจะอย่างที่บอกนอกจากสังเคราะห์แสงผลิตออกซิเจน ให้อาหารเป็นแหล่งสะสมสารสมุนไพรแล้ว
ค่ะ
จริงๆแล้ว ใบไม้เนี่ย ในวัฏจักรของแร่ธาตุนะครับ
ค่ะ
ใบไม้ก็คือเป็นตัวช่วยให้เกิดการ หมุนของวัฏจักรนะครับก็คือทำให้เกิด การหมุนเวียนของแร่ธาตุมันสมบูรณ์ขึ้นก็คือ
อื ม
เมื่อพืช ดูดเอาแร่ธาตุเข้าไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สังเคราะห์แสงเกิดการสังเคราะห์แสงแล้วก็แร่ธาตุบางส่วนก็สะสมอยู่ในใบแล้วก็ถูกปลดปล่อยออกมา
อืม ค่ะ
ปล่อยออกมาแล้ว ก็จะย่อยสลาย ก็คืนแร่ธาตุลงสู่พื้นดินแล้วก็ต้นไม้ก็ได้นำไปใช้อีกนะครับอันนั้นในเรื่องของแร่ธาตุทีนี้
ค่ะ อืม
พูดถึงวัฏจักรน้ำนะครับ
ค่ะ
มันก็มีผลเพราะว่าในการสังเคราะห์แสงมันก็คายน้ำออกมานะครับพอคายน้ำออกมาขึ้นไปมันก็
ค่ะ
ไอน้ำเมื่อลอยขึ้นไปมันก็มีความเย็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็รวมตัวกันก็เป็นเมฆแล้วก็เป็นเม็ดฝนแล้วก็ตกลงมานะครับก็ทำให้ช่วยในการให้เกิดการไหลเวียนของวัฏจักรน้ำด้วยนะครับ
ค่ะ อืม แล้วอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรที่ใบไม้ไม่ชอบหรือว่าเป็นศัตรูต่อใบไม้ไหมคะ
อ๋อมีครับก็พอสมควรก็คืออาจจะ มองในสองแบบก็คือที่เป็นชีวภาพก็จะไม่ว่าจะเป็นพวกโรคพวกแมลงเชื้อราอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ใบไม้ เกิดโรคอันเนี้ยใบไม้ก็ไม่ชอบนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่เป็นกัดไปอีกปัจจัยหนึ่งก็คือทาง กายภาพก็ไม่ว่าจะเป็นพวกมลพิษนะครับพวกมลพิษพวกอะไรเงี้ยครับ พวกฝุ่นอะไรเงี้ยครับก็คือใบไม้ก็ไม่ชอบอย่างฝุ่นเนี่ยถ้ามาจับเกาะใบหนา ไอการที่ต้นไม้ใบไม้มันจะ เอาแสงมาใช้ประโยชน์มันก็ยากขึ้นนะครับหรือ
ค่ะ อ๋อ
มลพิษไม่ว่าจะเป็น ถ้าในพื้นที่ที่มี โรงงานหรือมีควันพิษเยอะๆนะครับ
ค่ะ
เวลาฝนน้ำฝนที่ตกมามันก็จะชะพวกสารพิษพวกอะไรนะมันฝนก็จะมีความเป็นกรดเมื่อมีความเป็นกรดมันจะทำให้ใบไม้
อืม ค่ะ
มันทำงานได้ ยาก
ค่ะ
นะครับนั่นคือสิ่งที่ใบไม้ไม่ชอบนะครับและอย่างเจ้าฝุ่น
อืม
PM จริงๆแล้วฝุ่น
ค่ะ
PM เนี่ย ใบไม้ สามารถช่วยลด ฝุ่นได้ก็คือแต่มันก็ต้องนำเข้าไปแล้วก็สะสมไว้ในใบของมันพอถึงเวลามันก็ปล่อยทิ้งไปอะไรเงี้ยครับ
อื ม ค่ะสิ่งที่ใบไม้ไม่ชอบแล้วก็เป็นศัตรูต่อใบไม้นะคะก็คือฝุ่นควัน PM 2.5 แล้วก็ฝนกรดค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ชายมากๆเลยที่ให้ความรู้กับเฟิร์นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวของหนึ่งใบไม้ที่ไม่ได้มีแค่หนึ่งคำตอบ เพราะใบไม้นั้นมีประโยชน์หลากหลายค่ะ และใบไม้แต่ละชนิดก็มีลักษณะและเรื่องราวที่แตกต่างกันไป ใครที่สนใจเกี่ยวกับธรรมชาติ และอยากรู้เกี่ยวกับต้นไม้ สามารถมาหาคำตอบได้ที่นี่เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์พระราม 9 สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ